ไม่วางไว้ก่อนเดี๋ยวค่อยแยก ไปเดี๋ยวให้ซอย 7อ่ะ
ผู้ป่วยเหรอ
นี่แหละวาง ไปแล้วได้แล้วเอาลงมา
มายังมายัง
เอาไปอยู่สี่ก่อนใช่ไหม
ต้องเปิดหน้ากากไหมไม่ต้อง
ไม่ต้อง
อะไรหน้ากากทำไมใส่ด้วย ครับแจกกันไปนะครับ
ค่ะ ชื่อนุชนะคะ อยู่ตลาดสี่มุมเมืองค่ะ ขายผลไม้ทุเรียนส้มโออยู่ร้านนุชนนท์ตลาดสี่มุมเมืองนะคะ พอดูข่าวแล้วก็รู้สึกเห็นใจว่าคนที่เขาต้องไปนั่งรอนอนรอตรวจโควิด เห็นเขามีลูกเด็กเล็กแดงก็เลยอยากจะทำข้าวกล่องไปให้เขาได้กินนะคะ อย่างน้อยช่วยไม่ได้มากก็ยังภูมิใจที่ได้ช่วยอะค่ะ มีคนทำกับข้าวตั้งแต่เช้าค่ะ เพื่อจะทำข้าวกล่องจำนวน 500 ชุดของทุกวัน แล้วก็จะให้ทางเทศบาลคูคต ด้วยให้ติดต่อผ่านทางรองสง่าให้เขาเอาไปแจกจ่ายประชาชนค่ะ
สวัสดีครับ ผมวินัยสังวานเงิน นายกเทศมนตรีเมืองลาดสวาย ในนามของพี่น้องชาวตำบลลาดสวาย ขอกราบขอบพระคุณเจ๊นุช ร้านทุเรียน ตลาดสี่มุมเมืองนะครับ ที่ได้นำอาหารกล่อง มามอบให้ ชาวตำบลลาดสวายที่ได้รับผลกระทบ กับการแพร่ระบาดของ เชื้อไวรัสโควิด -19 นะครับสำหรับตำบลลาดสวายซึ่งมีผู้ได้รับผลกระทบ ในเรื่องของโควิดนี้จำนวนมากนะครับ ขณะนี้มีผู้ป่วยประมาณ 200 กว่าคน ครับผู้ที่ ถูกกักตัวผู้ที่มีความสุ่มเสี่ยงสูงก็เยอะพอสมควร เพราะฉะนั้นมีความต้องการในเรื่องของอาหารกล่องที่จะไปช่วยดูแลส่วนนี้เป็นจำนวนมากนะครับ ก็ขอกราบขอบพระคุณ และหวังว่าคงได้รับ ความช่วยเหลือ จากเจนุชอีกในโอกาสหน้านะครับ ขอบพระคุณมากครับ